บอกเพิ่งถ่ายไม่กี่วันถ่ายเล่นกับน้อง
นี่ใช่ไหม
ค่ะ
อันเนี้ย ตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไร
ที่เป็นเราค่ะ
ที่ตรงนี้ทั้งคู่เลยนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้ามาแล้วรบกวนเช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อนนะคะตอนนี้สัญญาณภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะถ้าชัดเจนดีกด1เข้ามานะคะ ตอนนี้สัญญาณชัดเจนดีไหมคะถ้าชัดเจนดีกด1เข้ามานะคะ สวัสดี855ท่าน 1,000 ท่านนะคะตอนนี้สัญญาณชัดเจนดีไหมคะกด1เข้ามาหน่อยนะคะโอเคสัญญาณชัดเจนดี ตอนนี้นะคะอีจันก็มาติดตามความคืบหน้า คดีการก่อเหตุฆ่ายกครัวเมื่อวานนี้นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นการฆ่ายกครัว4 ศพย่านแจ้งวัฒนะนะคะก่อนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะปิดชีพตามเป็นรายที่5ก็กลายเป็น5ศพวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทาง อดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินทางมาร้องมูลนิธิปวีณานะคะเนื่องจากว่า อยากจะขอให้ทางมูลนิธิปวีณาเนี่ยช่วยเรื่องของการจัดการค่าทำศพนะคะเนื่องจากว่าผู้หญิงด้านหน้าตรงนี้นะคะเขาสูญเสียคือลูกชาย2คนลูกชาย2คนอายุ7ขวบและ9ขวบสูญเสียแม่และก็สูญเสียป้าจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ เดี๋ยวเราไปฟังความคืบหน้ากันนะคะ
และอันนี้นะคะให้
อันนี้คนเล็กค่ะ
อันนี้คนเล็กของ
ใช่ค่ะเวลาเลิกเรียนปกติหนูไปรับเขาก็จะพาเขาแวะกินข้าว
อืมนี่คนนี้คนเล็กนะ แล้วคุณแม่ล่ะ
ลูกแม่เดี๋ยวหนูต้องหาเพราะว่า
เหรออันนี้ลูกใคร
ป้าหนูค่ะคนที่ดูใช่คนที่ดูลูกให้หนู
ที่เสียชีวิตน่ะเหรอ อ๋อคนนี้เสียชีวิตด้วยใช่ไหม
ปกติคือป้าคนเนี้ยจริงๆเลยเป็นคนที่เลี้ยงหนูมา
เหรอ
ใช่
เขาก็เลยมาเลี้ยงลูกเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นคนที่เลี้ยงลูกหนูมาทุกคน
อืม
เพราะเขาอยู่คนเดียวเป็นครูค่ะ
เหรอ
เป็นครูอยู่แย้มสะอาดรังสิตเพิ่งเกษียณมาเมื่อตอน
อืม ที่ไหนนะ
ต้นปีแย้มสะอาดรังสิตค่ะ
อืม ก็เลยมาเลี้ยงลูกเรานะ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกอีกสามคนเนี่ยตอนนี้ วันนี้อยู่ที่กับใครอ่ะตอนเนี้ย
กำลังตามมาคนหนึ่งค่ะคนที่อยู่เอกมัย
มาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่อายุ21นะ 19 16 16
ไม่ใช่ค่ะคนที่สองใช่ค่ะ
16ใช่ไหม
คนนี้คือเป็นคนที่ช่วยหนูทำงานหาเงิน เลี้ยงน้องทุกคน
อืมค่ะค่ะ อืม แล้วคนนี้เราคบเขามานานแล้วใช่ไหมผู้ชายคนนี้ฮะ
6 ปีกว่าค่ะ
อืม เราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ก็
แต่เขาเคยพูดอยู่ค่ะ
ว่า
เขาพูดเหมือนกับว่าขู่ว่าถ้าหนูไม่กลับมาคือเขาจะทำให้หนูเจ็บปวดมากกว่าที่เขาเจ็บปวดมาตลอด2 เดือนเป็น100 เท่า
อืมแต่เราก็เลิกกับเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเลิกแล้วหย่าแล้วค่ะ
หย่าด้วยใช่ไหม หย่าแล้วด้วยใช่ไหมอืมแต่เขาไม่ยอม
ใช่ค่ะ คือเขาโทรทุกวันค่ะโทรส่งข้อความทุกวันบอกให้กลับมาเถอะ วันก่อนที่หนูจะบล็อกเฟซเขา เขาบอกว่าให้กลับมาแล้วถ้าไม่อยากอยู่ที่คอนโดเดี๋ยวไปซื้อคอนโดข้างนอกก็ได้อะไรอย่างนี้
อืมค่ะ เรียกเอสใช่ไหม
อยากให้ทางมูลนิธิช่วยอะไรคุณ
ทั้งทุกอย่างอะทั้ง
เรื่องจัดงานศพ
คดีด้วย
ค่ะคดีด้วย
สภาพจิตใจด้วยนะ สภาพจิตใจเราก็แย่ใช่ไหม
เมื่อวานหนูไม่ดูไลฟ์อะไรเลยค่ะ พอนึกถึงยิ่งนึกถึงตอนที่เขาโทรหาหนูแบบ ไม่อยากนึกถึงภาพที่ ตอนที่เกิดเหตุในห้อง
ที่น้องลูกคนนี้โทรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องโทรแล้วเขาคงจะขอความช่วยเหลือเราอะนะแต่เขาไม่กล้าพูดใช่ไหม อืม เวลาทุ่มครึ่งเหรอฮะ
ค่ะ
อืมแต่เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ไหมตอนนี้
ไม่ได้ยินเสียงทีวีค่ะ
ออกไปว่าเขาเปิดอยู่แต่คนนี้คงเข้าไปคนนี้เขาเข้าไปในห้องหรือเขาฉุดออกไปข้างนอกห้อง
หนูเขาน่าจะเข้าไปในห้องเพราะว่าเห็น
ตอนยิงพี่ไม่ได้ดู
รปภ. ข้างล่างบอกว่าเขาอ้างว่ามาเอาถังแก๊ส
ตาเอ๊ะถ่ายนั่นนี่ก็ถ่ายเหรอ อ๋อ
แล้วหนูเห็นที่ขึ้นไปบนห้องคือป้าหนูเอาถังแก๊สมาวางไว้ใกล้ๆประตูจริง แล้วเขาอาจจะดันประตูเข้าไป
อ๋อหมายถึงว่าแล้วข้างในมันไม่มีกรเหรอ
มีค่ะแต่คือเหมือนป้าเขาคิดว่าไม่มีอะไรค่ะ เพราะหนูเอะใจตอนที่หนูโทรหาป้ากับลูกไม่ติดเพราะว่า มีคนในตลาดอ่ะเขาทักไลน์ไปหาหนูว่าแม่โดนยิงก่อน ทีนี้หนูก็เอะใจแล้วว่า ถามว่าใครเขาบอกว่าใส่เสื้อวินหนูก็รีบโทรไปหาป้ากับลูก เขาไม่เคยที่จะไม่รับโทรศัพท์หนูกัน
อืม
พอไม่รับโทรศัพท์หนูก็เลยให้คนที่อยู่ที่ตึก3ให้พี่ขอร้องพี่เขาให้ไปดูให้ เขาก็ไม่ยอมงัดห้องหนูบอกว่าให้งัดห้องเลยเป็นจนเป็นชั่วโมงจนตำรวจมาเขาถึงจะยอมงัด
อืม ช่วงไหนนะคะ
ช่วงค่ำอะค่ะสองกว่าเขาจะงัดห้องเลยก็ 2 ทุ่ม
อ่า
3 ทุ่มแล้วค่ะ
เอ๊ะอันนี้ส่งได้เลยค่ะ ส่งแล้ว แล้วอันสุดท้ายนะแก้แล้วนะแก้สุดท้าย นะคะ อืมโอเคนะงั้น เดี๋ยวขั้นตอนตอนนี้ก็คือ ค่ะ คือเราก็เศร้าเสียใจด้วยจริงๆนะ เศร้าใจมากนะเนี่ยมือเย็นเชียบเลยนะ เขายังช็อกอยู่อะนะ คือใครก็ช็อกทั้งนั้นนะเรายังช็อกเลยนะทุกคนนะ
คือสี่คนเนี้ยเป็นคนที่หนูแบบ รักมากที่สุดในชีวิต
อืม สี่คนนี้เลยนะ
ใช่ค่ะเพราะสามคนนั้นนะเขาโตแล้วคือหนูไม่ค่อยห่วงเขาเท่าไหร่
คุณแม่ ลูกมีลูก5 คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
3 คน 2 คน3 คนไม่อยู่นะแต่เขาพยายามจะไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะเขาพยายามไปหาเขาวนไปหาคือตอนแรกหนูไม่รู้แต่ว่า คนที่อยู่เอกมัยอ่ะเขาโดนตามก่อนแล้ว แล้วทีเนี้ยรปภที่ตึกใช่ค่ะรป
อายุ 16 นะ ที่จะมาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะรปภที่ตึกบอกเขาว่ามีคนตามเขานะ ตามจนแบบเขาเปิดแต่ว่าที่ตึกเขาใช้คีย์การ์ดเข้าไงคะเขาก็เลยตามขึ้นไม่ได้
อืม
ตามจากที่ร้านเพราะลูกสาวหนูทำอยู่ร้านเฮียให้อะค่ะ
อืมอืม
เอกมัย แล้วเขาเดินกลับบ้านกันกับเพื่อนเขาก็เดินตาม
อืม อืม แต่แล้วก็อีก2 คนก็ยังดีอยู่กับอีกบ้านหนึ่งอยู่กับพ่อเขาก็เลยรอด
ใช่ค่ะอยู่กับพ่อแล้วเขาไม่ได้ออกมา
อย่างนั้นก็ต้องไปหมดนะ ใช่
ก่อนที่เขาจะก่อเหตุนะครับเขาเคยขู่จะทำแบบนี้ไหมฮะ
เดี๋ยว
เคยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าหนูไม่กลับมาเขาเสียใจมาตลอดอ้อนวอนไงก็ไม่กลับคือเขาบอกว่าเขาจะให้หนูเจ็บปวดมากกว่าที่เขาเจ็บปวดเป็นร้อยเท่า
อืม
แต่เขาเป็นคนอารมณ์โมโหอารมณ์รุนแรงอยู่แล้วค่ะ
อืมโอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยว วันนี้นะคะพี่ก็ประสานกับผู้กำกับแล้วนะแต่ผู้กำกับเนี่ยเดี๋ยวเรารอนิดนึงเราทำพิธีก่อนนะประสานกับคุณหมอแล้วด้วยนะเมื่อกี้ก็
ค่ะ
หมอก็นัดกันเดี๋ยวบ่าย 3 โมงนะเดี๋ยวเราออกที่นี่ บ่าย 2 โมงครึ่งอะนะ ออกไป 3 โมงไปรับศพกันนะคะที่โรงพยาบาล ภูมิพล อาคาร 14นะ ห้องอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรห้องศพใช่ไหม
ห้องศพโรงพยาบาลภูมิพลอาคาร
เขาเรียกห้องศพ อาคาร14นะคะนะ แล้วก็ศพก็จะเคลื่อนย้ายไปที่วัดเกาะทันที 16:30 รดน้ำศพค่ะอยู่ศาลา6วัดเกาะสุวรรณารามเขตสายไหมนะคืออยู่ใกล้กับวัด โรงพยาบาลนะก็เลยจะสะดวกนะเพราะว่าศพหลายศพมากเขาจะต้องจัดเตรียมเข้าใจไหมนี่ทำให้เขาจัดเตรียมให้เรียบร้อยหมดแล้วนะทางท่านพระครูรุ่งแสงเจ้าอาวาสนะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะทางมูลนิธิจะดูแลเรื่องค่าศพทั้งหมดนะคะร่วมกับวัดเกาะสุวรรณารามเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะทั้งหมดเลยแล้วก็เรื่องคดี
เพราะพอดีหนูเพิ่งจ่ายค่าเทอมลูกไปก่อนเขาสอบเมื่อวานเขาเพิ่งสอบวันแรกวันที่สอง
ใค รฮะ
หนูเพิ่งจ่ายค่าเทอมใช่ค่ะเพราะว่าคนเล็กอ่ะหนูจะเป็นคนที่เวลาจ่ายค่าเทอมลูกหนูจะจ่ายทีละคนเพราะเราหาคนเดียวหนูจะจ่ายทีเดียวพร้อมกันไม่ได้
คนนี้เหรอ
แล้วหนูเพิ่งจ่ายค่าเทอมให้คนนี้เมื่อวันก่อนที่เขาจะสอบ
แล้วเราก็ต้องขับรถด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขับรถอะไรนะ
แก็บค่าค่ะ
แก๊ป
ใช่ค่ะ
รถแก๊ปด้วยไม่ขับรถแก๊ปมานั่นน่ะ
อืมเมื่อกี้หนูนั่งแท็กซี่มา
นั่งแท็กซี่มาเหรอ
ค่ะ มันไม่ได้นอนอดนอนหนูก็เลยแบบไม่ไหว
ใช่โอเคนะ งั้นก็เดี๋ยวแล้วพอ6 โมงเย็นก็สวดศพฮะ ก็น่าจะสวด3 วันนะเดี๋ยวสวดก็พอไหม แล้วก็เผาวันศุกร์นะ
ค่ะ
เพราะวันเสาร์เดี๋ยวยาว นะเอางั้นนะคะแต่ว่าคดีเดี๋ยวเราว่ากันนะ วัน เราจะพร้อมพรุ่งนี้ไปไหวไหม ไปลงพักอ่ะเดี๋ยวไปด้วยกันจะไหวไหม
ค่ะ
ไหวถ้าไหวเดี๋ยวจะคุยกับผู้กำกับผู้กำกับก็รอฟังอยู่นะ อาจจะไป เดี๋ยวดูก่อน 10:30หรืออะไรเงี้ยนะเดี๋ยวดูนิดนึงนะ
ค่ะ
นะคะโอเคค่ะนะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนไปยังไม่ได้กินข้าว ฮะ ฮะ
ค่ะ
ในวัน ในวันเกิดเหตุเราอยู่ที่ไหนคะ
กินข้าวอยู่กับลูกสาวที่เอกมัยค่ะ เพราะจริงๆวันนั้นอะโทรมาบอกป้าว่า จะเข้ามารับสองคนเขาไปกินข้าวด้วยเพราะว่าวันจันทร์เป็นวันที่ร้านลูกสาวหยุด
อืม
หนูก็กะว่าจะมารับแต่ป้าบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยเพราะว่าน้องจะต้องสอบอีกวันนึง เพราะว่ากลัวกลับดึก
หมายถึงว่าเราจะไปรับเขามากินหรือเราจะไปกินกับเขา
หนูจะรับเขาออกมากินค่ะ
รับก็ไปด้วยเลยนะเขาก็คงยิงเลย
ไม่ค่ะปกติป้าหนูอ่ะจะให้หนู เหมือนกับว่าเจอข้างนอกอะค่ะ
อ๋อไม่ได้ให้เข้าไป
ใช่ค่ะแม่กับป้าหนูเขา
เขาเข้าใจ
ค่อนข้างใช่ค่ะเขาไม่ให้หนูเข้าไปเลย
อืมเขารู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกเลยว่าไม่ต้องเข้ามาในซอย
อืม
แล้วอดีตแฟนเราขับวินอยู่ในซอยนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือเมื่อก่อนเขา เคยมีคดี ค้ายาแล้วก็เสพยาติดคุกหลายครั้งแต่คือพอมาอยู่กับหนูหนูเคยยื่นคำขาดแต่เขาว่าหนูไม่ชอบ เขาก็เลย มาเป็นอีกคนนึงแล้วแบบว่าเราก็สร้างอะไรมาด้วยกันทีนี้ แล้วพอเหมือนกับว่า พอมาเกิดเหตุอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับพอหนูออกมาเขาก็เหมือนกับไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร
อืม
ซึ่งก่อนจะเกิดเหตุนะครับได้มีปากเสียงหรือว่ามีสัญญาณเตือนไหมครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
มีค่ะก่อนหน้านั้นหนูไปรับลูกที่โรงเรียนปกติมาส่งที่ตึกป้า เขาบังคับคือเขามาดักรอตรงศาลาแล้วก็บังคับศาลาที่เขายิงตัวเองอะค่ะ เขาก็บังคับหนูให้ไปจอดรถแล้วเขาก็ดึงกระเป๋านักเรียน2 คนออกมาแล้ว2 คนก็เดินตามขึ้นไปบนห้องป้าหนูก็โยนกระเป๋าเขาก็โยนกระเป๋านักเรียนลูกหนูให้ป้าหนู แล้วก็กระชากหนู จากตึก5มาตึก1แล้วหนูก็พยายามพูดกับเขาแบบว่าใจเย็นๆนะคะ พูดกับเขาดีๆเพราะหนูรู้จากนิสัยเขาว่าถ้าเราเย็นเขาก็จะเย็น เขาก็บอกว่าคุณพูดคุณเป็นคนฉลาดนะคุณแบบว่าทำให้ผมแบบอารมณ์เย็นได้ แล้วหนูพยายามชวนเขา คือพอป้าหนูเห็นอย่างนั้นอ่ะเขาก็โทรไปหาแม่หนูแม่หนูก็มาโวยวายหน้าตึกให้ยามขึ้นไปเคาะห้องหนูก็บอกว่าบอกลุงยามว่าไม่มีอะไรลุงลงไปเลย หนูก็ ชวนเขาพยายามออกไปหาอะไรกินแล้วแม่พอลงมาแม่เขาก็โวยวายว่ามีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยลั่นหน้าตึกหนูก็เดินไปรีบเดินไปหาแม่บอกว่าอย่าเสียงดังนะแม่เพราะว่าพี่โบเขาพกปืนมาด้วย แม่เขาก็เลยใจเย็นลงเขาก็เลยถามว่า จะไปไหนกัน หนูก็บอกแม่ว่าจะไปกินข้าว
อืม
คือในระหว่างที่เกิดเหตุนะเห็นบอกว่าหนึ่งใน ลูกของเราเนี่ยพยายามโทรมาหาเราด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ คนนี้ไง
คน
แล้วอยากให้เล่าละเอียดนิดนึงครับว่าเป็นยังไง
คน 9 ขวบใช่ไหม
หนูไม่รู้แต่น้องคนนี้คือทุกครั้งที่หนูทะเลาะกับพี่โบเขาตอนที่หนูทะเลาะกันตอนที่อยู่ตึกเก่าตอนเช่าอยู่ค่ะเขาหนูทะเลาะกันเขาก็โทรมาเพราะเขามีแท็กนะคะเขาก็โทรมาหาป้าหนูเหมือนกันเพื่อให้ป้าหนูได้ยิน และครั้งนี้ก็เหมือนกันเขาก็โทรหาหนูแต่เขาไม่พูดเพราะหนูได้ยินแต่เสียงโทรทัศน์
คุณแม่มีอะไรอยากจะชี้แจงไหมครับในส่วนของข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่า เราอ่ะมีหนี้สินมีอะไรเงี้ยแล้วทางคุณโบ้เองเครียด
ไม่เกี่ยวค่ะที่มันมีจริงแต่มันเป็นหนี้สินที่เรา เล่นแชร์กัน ซึ่งลูกคือเราไม่ได้เหมือนแชร์ที่แบบว่า เท้าโกงและหนีหนูทุกแชร์อยู่ทุกคนมือตายยังอยู่ทุกคนแต่เพียงแต่ว่าที่หนูออกไปเพราะว่าหนูมีปัญหาจากครอบครัว
อืม
เพราะแชร์หนูก็เล่นกันแค่วงเดียวนะคะเราไม่ได้เล่นกันแบบจาก ออนไลน์เราเล่นกันจากคนในซอยบ้าน เราเล่นกันแค่วงเดียว
อืม
คือเล่นกันเองแล้วทั้งที่หนูก็ไม่ได้อยากเล่นแต่ทุกคนคือเพราะความไว้ใจเราก็ เล่นก็เล่นเหมือนกับว่าเราเหมือนมีหน้าที่แค่ คือช่วยกันดูแลแต่เรามีแค่หน้าที่เก็บเงิน
อืม
ใช่
โอเคค่ะ
อะไรที่ตัดสินใจให้มาหาพี่ติ๊กปวีณา
ตอนแรกอะหนูเครียดคือหนูคิดว่าหนูหาเงิน4 ศพอะค่ะพี่ หนูคิดว่ายังไงหนูก็หาไม่ทัน เพราะหนูเพิ่งจะจ่ายค่าเทอมลูกไป แล้วมันเกิดเหตุกระทันหันอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่เป็นไรนะโอเคนะค่ะเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะไปที่ห้องพี่นะ
พี่ขอสัมภาษณ์พี่นิดนึงเดี๋ยวพี่
อืม
แนวทางช่วยเหลือ
เดี๋ยวทางช่วยเหลือโอเค
อ๋อค่ะค่ะ
จะทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวแป๊บนึง
มานั่ง
ได้ไหม ได้โอเค
อ๋อ เดี๋ยวค่อย น้องมานั่งได้ เอฟมากับน้อง น้องเขาก็ช่วยดีเอกจำชื่อไม่ได้ ค่ะ
พร้อมไหมครับ
นะคะ
ครับถ้า โอเค ท่านครับแนวทางช่วยเหลือนะครับในเรื่องนี้นะครับมีแนวทางยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะกับครอบครัวน้องด้วยนะคะและตัวน้องเองด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเรื่อง อย่างนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ แล้วก็ เขาก็ต้องการความช่วยเหลือวันนี้ ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสภาพจิตใจซึ่งเขาช็อกนะแล้วก็เรื่องที่สองก็คงจะเรื่องคดีด้วยเรื่องที่สามสุดท้ายนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เขาก็ไม่มีเงินที่จะทำศพอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยเร่งดำเนินการนะคะก็ได้ ประสานกันนะคะก็มีคุณเอกนะคะ ที่ ได้เตรียมรถนะ ที่จะไปรับศพนั้นก็เมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาล
ภูมิพล
ภูมิพลคุณหมอชื่ออะไรนะ
นาวากาตรีอรรถสิทธิ์นาวากาตรีอรรถสิทธิ์
นะ นาวา ตรีอรรถสิทธิ์นะคะคุณหมอที่ชันสูตรศพนะก็บอกว่าเดี๋ยวเรียบร้อยเนี่ยบ่าย 2:30 ก็เสร็จแล้วเพราะศพทั้งสี่ศพนะคะแล้วก็เราก็สามารถจะ เคลื่อนย้ายศพไปที่ วัดเกาะสุวรรณรามนะคะซึ่งใกล้ กับโรงพยาบาลนะคะภูมิพล ก็ได้คุยกับพระครูรุ่งแสงเจ้าอาวาสแล้วท่านก็เตรียมรับนะคะที่ศาลา6ก็ศพเนี่ยจะอยู่ด้วยกัน ที่ศาลา6ทั้ง4ศพเลยค่ะเพื่อที่จะได้สะดวกในการ นะคะทำพิธีนะคะ ให้สะดวกกับเขาด้วยแล้วก็ทุกคนนะคะ ก็จะรดน้ำศพเวลา 16:30 แล้วก็ 18:00 ก็จะเริ่มสวดอภิธรรมศพค่ะ หลังจากนั้นก็น่าจะสวดได้3วันนะคะ3วันแล้วก็เผาวันศุกร์ ทางมูลนิธิปวีณาก็ขอยินดีเป็นเจ้าภาพนะคะทุกวันแล้วก็ทั้งหมดนะคะทั้งหมดรายการร่วมกับ ทางวัดเกาะสุวรรณรามนะคะก็ เนี่ยก็ได้ประสานกับผู้กำกับสน.
ทุ่งสองห้องแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ขอเวลานิดหนึ่งว่าถ้าเขาพร้อมก็คงจะสอบปากคำนิดหน่อยซึ่งเดี๋ยวก็ จะพาเขาไปพบกับผู้กำกับก็ผู้กำกับเดี๋ยวนี้จะรอคุยกันเดี๋ยวขอคุยกับเขารอบนอกก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าเขาพร้อมหรือจะเป็นวันไหนนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ
ให้พี่ก็ช่วยดูในเรื่องของเงินจากกระทรวงยุติธรรมด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะเขาก็จะได้เงินก้อนหนึ่งจากกระทรวงยุติธรรมนะคะก็ได้น่าจะเป็นแสนนะคะที่จะต้องทางมูลนิธิจะประสานให้จะพาเขาไปรับเงินนะเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมด้วยค่ะอันนี้แต่ว่าทุกอย่าง นะเราก็ไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นนะ อะไรก็ตามที่ร้องขอความช่วยเหลือเราก็จะทำให้เต็มที่นะเราจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้ทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ ก็ทางกระทรวงยุติธรรมเดี๋ยวคงจะได้100,000นะ เดี๋ยวจะทำให้หมดเลยนะ ค่ะใช่ดีมากดีมากน้องไปที่ห้องพี่ก่อนไปคุยแป๊บนึง เอฟไปด้วยกัน เดี๋ยวขอเวลาครึ่งชั่วโมงเราออกนะ อยู่ในห้องนี้
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะทาง ผู้เสียหายนะคะก็เดินเข้าไปคุยกับทางคุณปวีณาด้านในนะคะ สรุปเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็คือ เดี๋ยวแนวทางการช่วยเหลือหลังจากนี้นะคะทาง มูลนิธิปวีณาค่ะก็จะ ประสานแล้วค่ะรถกู้ภัยนะคะ ประสานทางรถกู้ภัยนะคะเพื่อที่จะไปรับร่างทั้ง4ศพค่ะที่โรงพยาบาลภูมิพลหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดเกาะสุวรรณารามนะคะซึ่งทั้ง4ศพก็จะอยู่รวมกันเลยทั้ง4ศพก็จะมีลูกชายของผู้เสียหาย2คนค่ะอายุ7ขวบและ9ขวบรวมถึงคุณแม่แล้วก็คุณป้านะคะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ซึ่งทางคุณแม่ก็เล่านะคะว่าเมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุการณ์ตัวเองกำลังนั่งกินข้าว อยู่กับลูกสาวก็มารู้เรื่องก็คือมีคนโทรมาจากตลาดว่า แม่โดนยิงที่ตลาดและหลังจากนั้นค่ะก็ มีลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ยก่อนที่เขาจะถูกยิงเขาได้โทรหาคุณแม่แต่ว่าลูกชายไม่ได้พูดอะไรนะคะแค่โทรมาแล้วก็ให้คุณแม่ได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เงียบไปจนสุดท้ายก็เกิดเหตุเศร้าก็คือในห้องที่คอนโดเสียชีวิต3รายก็จะมีเด็กชายอายุ7ขวบ9ขวบอันนี้เป็นลูกของผู้เสียหายนะคะรวมถึงคุณป้าที่เป็นคนเลี้ยงเด็กนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อค่ะไปที่วัดนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้ทางเพจอีจันนะคะรวมถึงเรื่องคดีด้วยซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังไงก็อีจันก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามสวัสดีค่ะ